สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุภาวรรณ มารากร นักเรียนตัวแทนจากโรงเรียนชุมชนวัดตะเคียนงาม ที่ได้เข้าร่วมศึกษาประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาค่ะ และในวันนี้ดิฉันจะทำหน้าที่พิธีกร จะพาผู้ชมทุกท่านไปรับชมสกู๊ปพิเศษ และรับฟังความคิดเห็นความรู้สึกเพื่อนๆที่ได้เข้าร่วมศึกษาทางประวัติศาสตร์ค่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ตามดิฉันมาเลยค่ะ เรามารับฟังความคิดเห็นจากเพื่อนห้องนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องสอบถามชื่อเพื่อนก่อนเลยค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อวันชนะครับ
คือเราจะขออนุญาตสอบถาม ความคิดเห็นที่ได้ไปเข้าร่วมค่ายประวัติศาสตร์ที่โรงเรียนวัดหนองกันเกาหน่อยค่ะ
อ๋อ ได้ เราได้ไปศึกษาหาความรู้ตามฐานที่มีวิทยากรอยู่ทั้งหมด หก ฐาน เป็นเรื่องที่ราวที่เกี่ยวข้องกับอยุธยาทั้งหมดเลย และได้ความรู้เพิ่มเติมจากหนังสือเยอะแยะไปหมด วิทยากรประจำฐานบางท่านก็เปิดวิดีโอให้ผมดู มีทั้งภาพและเสียงที่น่าสนใจมากกว่าตัวหนังสือ แต่สิ่งที่ผมผมรู้สึกสนใจและประทับใจมากที่สุดก็คือ การแสดงละครประวัติศาสตร์ที่เพื่อนๆโรงเรียนวัดหนองกันเกาได้ร่วมกันแสดงสร้างความสนุกสนานทำให้ประวัติศาสตร์ไม่น่าเบื่อ และพูดง่ายๆก็คือ ทั้งได้ความรู้และได้ความสนุก ผมว่าผมชอบการเรียนรู้แบบนี้นะ บางทีมันก็อาจจะน่าสนใจกว่าวิดีโอที่เราเปิดในทีวี
เมืองชอง เมืองจันทบูร และตราดมีพี่น้องของข้า มีเสบียงและให้จงได้
เข้าเมือง พญาตากทรงช้างพระที่นั่งพังคีรีบัญชรชัย เข้าทลายประตูเมืองพังลง ทหารเมืองจันทบุรีแตกตื่นหนีตายเป็นโกลาหล พญาจันท
ท่านพ่อข้า อันตัวเรา
ค่ะ ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของวันชนะมากเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปสอบถามเพื่อนคนอื่นอีกบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอสัมภาษณ์ชื่อก่อนเลยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเปรมสินีค่ะ
จะขออนุญาตสอบถามความคิดเห็นที่ได้เข้าร่วมค่ายประวัติศาสตร์ที่อยุธยาหน่อยค่ะ
อ๋อที่เราได้ไปเข้าค่ายที่อยุธยาใช่ไหมอืมวันนั้นเราได้ไปหลายที่เลยนะ แต่ว่าเราชอบและอยากจะศึกษาเกี่ยวกับวัดใหญ่ชัยมงคลน่ะ เพราะว่าวันนั้นคุณครูเปิดวิดีโอให้ดูวัดใหญ่ชัยมงคลใหญ่มาก แต่พอเราได้ไปเห็นเห็นของจริงมันใหญ่กว่าเดิมอีก และท่านอาจารย์โสรส เป็นซึ่งเป็นพิธีกร ท่านก็ได้ ท่านก็ได้ ท่านก็ได้บรรยายเกี่ยวกับอยุธยาได้อย่างน่าสนใจ เราจึงอยากไปศึกษาเพิ่มน่ะ
เออแต่ส่วนแต่เราชอบพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยามากกว่า เพราะเก็บสะสมศิลปะวัตวัตถุโบราณของคนอยุธยาในสมัยนั้น และและเรายังเห็น เสียงพระพุทธรูปและบรมสารีริกธาตุอีกด้วย และท่านอาจารย์โสรสได้พูดถึงสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ เก้า ที่ท่านได้ทรงสร้างพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาขึ้นมา เพราะอยากให้เด็กอย่างพวกเราได้ได้เห็นประวัติศาสตร์ของคนอยุธยาในสมัยนั้นอีกด้วยนะ
หลังจากที่เราได้รับความคิดเห็นจากเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาลองสะท้อนความคิดโดยสรุปกันเลยค่ะ
จากการที่เราได้ไปเข้าร่วมค่ายประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเรามีการเตรียมความพร้อมและความรู้พื้นฐาน จากการที่ได้ไปเข้าค่ายตามฐานต่างๆ ที่โรงเรียนวัดหนองกันเกาก่อนค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งความรู้ที่ได้ก็ได้มาจากทีมวิทยากรที่มาจากจังหวัดอยุธยาโดยตรง เป็นการให้ความรู้ในรูปแบบที่แตกต่างจากการเรียนในห้องเรียนครับ
บรรยากาศในแต่ละฐานนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปตามชื่อของฐานนะคะ พอเราเห็นฐานแล้วก็ทำให้เราอยากรู้อยากเห็นขึ้นค่ะ
ที่นี่พอเราได้เดินทางไปจังหวัดอยุธยานะคะ ได้เห็นของจริงทำให้พวกเรารู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์อยุธยา และจากคุณที่คุณครูเคยสอนเคยเคยเล่าเคยสอนนะคะ จากทีมจากพี่จากทีมวิทยากร จากทีมวิทยากรทำให้พวกเราได้ฟังอย่างเดียวและเห็นภาพจากหนังสืออย่างเดียวทำให้พวกเราอินมากและรู้สึกประทับใจ ประทับใจแม้แต่ ซึ่งถึงถึงจะถึงประถึงกรุงศรีอยุธยาจะล่มสลายนะคะ แต่ยังมีรากฐานของคนไทยไว้ไว้ไว้อยู่มากมายค่ะ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการสรุปความคิดเห็นจากเพื่อนๆค่ะ ค่ะ แต่เราต้องขอบคุณโครงการดีๆ ที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสองที่ได้สร้างขึ้นมาค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่จบ ยังมีภาพบรรยากาศจากจังหวัดอยุธยามาฝากด้วยค่ะ ไปชมกันเลย
บาย
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจง่ายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอเสาะหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ครูก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส โลกไม่มายา จะบ้าก็ในเมือง เรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริง คือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรือง มีเมฆา นภาตระงานสายทานที่ผ่านเมือง สายลม นองเนืองสู่เขา เที่ยวตามใจปองท่องตามทางนี้ สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่า มันในความจริง แต่ยิ่งในตัวเรา มีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน